อันนี้น้ำตกแม่กลางค่ะพี่น้องนะคะ ทางผ่านไปดอยอินทนนท์นั่นแหละ ก็แวะมานะจ๊ะทุกคน เสียงน้ำไหล สวยงามธรรมชาติ มีร้านอาหารด้วยพี่น้อง นั่งกินข้างน้ำตกเนาะ
น้ำตกแม่กลาง
น้ำตกแม่กลางครับผม
ไอ้แม่มันมีเชือกให้เล่นด้วย จับแล้วก็เล่นเด็ก
เออ นั่นน่ะ มีเชือกให้จับ
หรือว่าเราจะนอนลงแล้ว
น้ำตกแม่กลาง ไม้ หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ ติดน้ำตกเลย มีหน่อไม้ อันนั้นสามสี่หน่อพุ้นเด้นั่นน่ะ เอ้ย เราลงมาข้างล่างแล้วพี่น้อง เอาลงมาข้างล่าง